ในโลกอนาคต หุ่นยนต์ได้เข้ายึดครองโลก และบังคับให้มนุษย์อยู่แต่ในบ้านเท่านั้น Robot Overlords เรื่องราวเริ่มต้นในปี 2075 เมื่อ 3 ปีก่อน หุ่นยนต์จากต่างดาวได้ถูกส่งมายังโลกมนุษย์ศึกสงครามระหว่างมนุษย์กับหุ่นยนต์ได้เริ่มต้นขึ้น แต่หลังผ่านไปเพียง 11 วัน มนุษย์ก็แพ้ให้กับหุ่นยนต์อย่างราบคาบ หลังการพ่ายแพ้ในสงครามครั้งนั้น โลกก็ตกเป็นของเหล่าหุ่นยนต์ในทันที พวกมันตั้งกฎขึ้นมาหนึ่งข้อ นั่นคือการที่มนุษย์ทุกคนต้องห้ามออกจากบ้านโดยเด็ดขาด ในกลางดึกคืนหนึ่ง ชายคนหนึ่งเดินออกมาจากบ้านและตะโกนด่าพวกหุ่นยนต์ หลังการแพ้ในครั้งนั้น มนุษย์ทุกคนได้ถูกจับฝังเครื่องมือบางอย่างไว้ที่หลังคอ ถ้าออกจากเขตที่กำหนดไว้เมื่อไหร่ เครื่องมือนั้นก็จะพริบและก็ส่งสัญญาณ และถ้าคนคนนั้นยังไม่ฟัง คนคนนั้นก็จะถูกฆ่าทิ้ง ชายคนนั้นกล่าวว่าเขาทนไม่ไหวแล้ว การที่ถูกขังแบบนี้มันก็ไม่ต่างจากการกลายเป็นสัตว์ในสวนสัตว์เลยสักนิด ลูกชายพยายามเรียกให้เขากลับมา แต่มันก็ไม่ทันซะแล้ว โดรนบินมาเตือนให้เขากลับบ้านไป แต่ชายคนนั้นก็ยังไม่ฟัง และเมื่อผ่านไป10วิเครื่องมือที่ติดอยู่ก็ระเบิด และทำให้ชายคนนั้นตายคาที่ ลูกชายถึงกับช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้น ชีวิตเขาไม่เหลืออะไรแล้ว เขาออกไปเพื่อให้ระเบิดทำงานตายตามพ่อ แต่ทันใดนั้นจู่ๆชายปริศนาก็เดินเข้ามาสั่งให้โดรนหยุดการระเบิดของเด็กคนนี้ไว้ เมื่อได้รับคำสั่ง โดรนลำนั้นก็บินจากไปในทันที เขามีชื่อว่าโรบิน โรบินทำงานให้กับพวกหุ่นยนต์ เขาเลยพอจะมีอำนาจสั่งการอยู่เล็กน้อย โรบินเข้าไปที่บ้านของครอบครัวหนึ่งที่ติดต่อเข้ามา จู่ๆพ่อของครอบครัวหนึ่งก็หายตัวไป แม่เลยติดต่อไปยังโรบินเพราะคิดว่าเขาคงพอจะช่วยได้ ลูกๆของครอบครัวนี้ไม่ค่อยชอบโรบินนัก เขาทำงานให้พวกหุ่นยนต์ชั่วๆนั่นก็หมายความว่าเขาก็ชั่วไม่ต่างกัน โรบินเข้าใจที่พวกเด็กๆคิดแบบนั้น เขาไม่ได้โกรธอะไร แถมเขายังสัญญากับแม่ไว้ว่าจะตามหาสามีของเธอให้ เรื่องตัดมาที่ในเมือง พวกหุ่นยนต์ส่งลูกบาศก์ขนาดใหญ่ลงมา เพื่อเตรียมการจะทำบางอย่าง หุ่นยนต์ประกาศว่าพวกมันท่องไปตามดาวต่างๆ ในอวกาศเพื่อศึกษาทรัพยากรและสิ่งมีชีวิต พวกมันจะไปในทันทีหลังจากศึกษาเสร็จ แต่ทุกคนก็รู้ดีว่าพวกมันโกหก ชายหนุ่มคนนี้มีชื่อว่าชอน ในทุกเช้าเขามักจะยิงลูกเทนนิสไปยังที่ต่างๆ โดยที่มีข้อความเขียนไว้ด้านใน ชอนหวังว่าสักวันพ่อของเขาที่หายไปจะเห็นมันและกลับมาหาพวกเขา ไม่เพียงแค่นั้น ชอนมักจะฝึกร่างกายอยู่ตลอด เผื่อว่าสักวันเขาจะต้องออกไปตามหาพ่อด้วยตัวเอง น้องชายของชอนรู้สึกเบื่อๆเขาเลยเอาเกมคอนโซลที่เสียมานั่งซ่อม แต่เขาดันทำพลาดและโดนไฟช็อตจนตัวปลิว แต่เมื่อทุกคนเข้าไปดูอาการของน้องชาย พวกเขากลับพบว่าเครื่องมือที่พวกหุ่นยนต์ฝังเอาไว้มันพังลงจากการถูกช็อต พอรู้แบบนั้นทุกคนเลยทำให้ตัวเองถูกไฟช็อตเพื่อปิดการทำงานของเครื่องมือนั้น ในคืนนั้นชอนและน้องๆได้พากันออกมาข้างนอกเพื่อตามหาพ่อ พวกเขาถึงกับช็อกเมื่อถูกหุ่นยนต์ตรวจการเจอเข้า แต่โชคดีที่หุ่นตรวจการเป็นหุ่นยนต์อัตโนมัติ มันจะตรวจจับคนผ่านเครื่องมือที่ฝังไว้เท่านั้น นี่เมื่อชอนและน้องปิดการทำงานของมันไปแล้ว หุ่นยนต์ตรวจการเลยมองไม่เห็นและเดินผ่านพวกเขาไป ชอนและน้องๆเดินทางมาถึงพิพิธภัณฑ์รถไฟ พอมาถึงทุกคนก็รีบหยิบน้ำกับขนมในร้านค้ามากินกัน ระหว่างนั้นเองน้องชายคนเล็กก็เจอบางอย่างเข้า เขาเจอข้อความตอบกลับในกระดาษที่ชอนยิงออกมากับลูกเทนนิส มีคนเห็นว่าพ่อของพวกเขาถูกหุ่นยนต์จับตัวไป มีเบาะแสเขียนอยู่ มันบอกให้พวกเขาไปที่โรงเรียน คนที่ทำงานให้กับหุ่นยนต์จะเก็บเอกสารและข้อมูลต่างๆ ไว้ที่นั่น พวกเขามาถึงและเจอกับคนให้เบาะแส มีเอกสารการบันทึกการจับตัวของพ่ออยู่จริง แต่ว่าจู่ๆเครื่องมือที่ฝังไว้กลับมาทำงาน กลายเป็นว่าการถูกไฟช็อตสามารถปิดเครื่องได้แค่ชั่วคราว ที่โรงเรียนไม่มีไฟอยู่เลย เครื่องมือเลยกลับมาทำงานและทำให้พวกเขาถูกจับ มีเพียงแค่น้องชายคนเล็กเท่านั้นที่รอดมาได้ เขาพกพลังงานสำรองเอาไว้กับตัวก่อนออกมา น้องชายเลยใช้มันช็อตและปิดการทำงานของมันได้ทัน คนอื่นๆถูกหุ่นตรวจการจับตัวได้ โรบินตามมาและถามว่าพวกเขาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แต่ว่าชอนกับน้องๆก็ไม่ยอมบอกเขา ชายที่ให้เบาะแสถูกโรบินจับเข้าไปในเครื่องมือบางอย่าง และเมื่อมันเริ่มทำงาน ชายคนนั้นก็กลายเป็นอัมพาตในทันที มันคือเครื่องที่จะดึงข้อมูลทั้งหมดไปจากสมอง โรบินบอกว่าชายคนนี้จะตายใน 1-2 วัน และถ้าพวกเขาไม่อยากเป็นแบบนี้ ก็จงอย่าต่อต้านและยอมร่วมมือดีๆ แต่ชอนก็บอกว่าเขายอมตายดีกว่ากลับไปถูกขังแบบนั้น พอพูดจบ โรบินก็จับเขาใส่เข้าไปในเครื่องดึงความทรงจำ น้องชายคนเล็กฟื้นขึ้นมาจากการถูกช็อต เขาเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น น้องชายเลยไปที่อีกห้องหนึ่งเพื่อเอาของบางอย่าง ระหว่างกระบวนการดึงความทรงจำ ชอนได้ยั่วยุโรบิน โดยการบอกว่าเขารู้สิ่งที่โรบินทำ โรบินฆ่าลูกและภรรยาของเขา เพื่อแสดงความภักดีต่อหุ่นยนต์ เขามันก็แค่ไอ้ชั่วคนหนึ่ง ที่ทำได้แม้กระทั่งฆ่าคนที่ตัวเองรักเพื่อความอยู่รอด โรบินโกรธมากและกำลังจะเข้าไปตบหน้าชอน แต่ชอนก็ใช้จังหวะนั้นเตะเครื่องจนมันไปฟาดหน้ากับโรบิน ทันใดนั้นน้องชายก็โผล่มา เขาไปเอาพลุในห้องวิทยาศาสตร์มายิงป่วนพวกหุ่นยนต์ เครื่องมือที่ฝังอยู่ในตัวเขาไม่ทำงาน หุ่นยนต์เลยไม่เห็นและจัดการเขาไม่ได้ ชอนหลุดมาได้และรีบไปช่วยน้องๆที่ถูกจับไว้ พวกเขาเปิดแก๊สและจุดไฟเผาโรงเรียนก่อนจะหนีออกมา โรงเรียนระเบิดเป็นจุณ พวกเขาทุกคนสามารถหนีมาได้อย่างปลอดภัย ชอนพาน้องๆมาหลบที่ลานโบว์ลิ่ง ทุกๆคนต้องสลับกันถูกไฟช็อตเพื่อปิดการทำงานของอุปกรณ์ น้องชายคนกลางโกรธที่ชอนทิ้งคนที่ให้เบาะแสพวกเขาให้ตายที่นั่น แต่ชอนก็บอกเขาไม่มีทางเลือก ถ้าไม่ทำพวกมันอาจตามมาและจับพวกเขาไปอีกก็ได้ เช้าวันต่อมา ชอนกับน้องๆได้ออกเดินทางต่อเพื่อตามหาเบาะแสของพ่อ ตอนนี้พวกหุ่นยนต์ได้ส่งหุ่นตรวจการชุดใหม่มาแล้ว พวกเขาเลยต้องระวังตัวมากยิ่งขึ้น เบาะแสนำพาพวกเขาเข้ามาที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ที่นั่นพวกเขาเจอคนมากมายที่กำลังปาร์ตี้กันอยู่ พอพวกเขาเห็นว่าเครื่องติดตามของพวกชอนไม่ทำงาน ชอนกับน้องๆเลยถูกพาตัวมาพบกับหัวหน้ากลุ่ม หัวหน้ากลุ่มบอกว่าพ่อของชอนเคยมาที่นี่จริง แต่เขาไปจากที่นี่เมื่อหลายวันก่อนหน้าแล้ว ทันใดนั้น หุ่นยนต์ก็ได้ประกาศเรียกรวมพลที่กลางเมือง ตอนนี้แม่ของชอนถูกจับเป็นตัวประกันโดยโรบิน ชอนตามไปดูด้วยความเป็นห่วง เขาถูกชายคนหนึ่งจับได้ แต่ว่าคนของโรงแรมก็ช่วยเขากลับมาได้ทัน คนของโรงแรมช่วยดูต้นทางและพาพวกเขาหนีออกไปจากเมืองได้ ตัดมาที่โรบิน ความจริงทั้งหมดได้เปิดเผย หุ่นยนต์สัญญาว่าจะให้ประเทศนี้กับเขาหลังเสร็จภารกิจ เขาเลยยอมทำทุกอย่างให้หุ่นยนต์เพื่อจะได้มันมา โรบินแอบชอบแม่ของชอนมานานแล้ว เขาชวนให้เธอมาเข้าร่วมกับเขา แต่เธอก็ปฏิเสธและด่าเขาว่าไอ้ชั่ว ตัดกลับมาที่ชอนและน้องๆ พวกเขาเกือบถูกหุ่นตรวจการตัวหนึ่งจับได้ มันกำลังจะยิงน้องคนกลาง ชอนตะโกนให้มันหยุด ซึ่งจู่ๆหุ่นตรวจการก็หยุดตามคำสั่งนั้น กลายเป็นว่าการที่ชอนเข้าเครื่องดึงความทรงจำครั้งนั้นไม่ได้ทำให้เครื่องมือเข้าเชื่อมกับฐานข้อมูลของพวกหุ่นยนต์ ตอนนี้ชอนเลยสามารถควบคุมหุ่นตรวจการได้ เขารีบกลับไปหาโรบินที่เมือง โรบินบอกให้เขายกมือขึ้นแล้วมอบตัวซะ แต่ชอนก็บอกว่าพวกเขาต่างหากที่ต้องยกมือขึ้น ชอนบังคับหุ่นตรวจการให้จ่อปืนใส่พวกเขา เขาบอกให้โรบินคืนแม่ของเขามา แต่ว่าทันใดนั้นเอง ชอนก็เห็นแม่ของเขาขี่ม้าหนีไป กลายเป็นว่าเธอใช้ช่วงชุลมุนหนีออกมาได้ ในตอนนั้นเองโดรนตรวจการอีกลำก็ยิงทำลายหุ่นของชอน โรบินรีบหนีไป ระหว่างนั้นชอนก็ใช้เครื่องมือของเขา sync กับโดรนตัวใหม่ เขาบังคับมันและยิงโดรนติดอาวุธตัวที่เหลือทิ้ง ชอนกับน้องๆตามแม่มาได้ทันและช่วยเธอได้สำเร็จ จากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางตามหาพ่อกันต่อ ตัดมาที่โรบิน หุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์บอกกับเขาว่าเขาต้องจับตัวชอนมาให้ได้ เครื่องมือที่ผิดพลาดของเขาจะพาหายนะมาสู่หุ่นยนต์ และหลังจับตัวชอนมาได้ เธอจะเอาทุกคนในเมืองเข้าเครื่องดึงความทรงจำและฆ่าทิ้ง และถ้าโรบินจับชอนมาไม่ได้ เขาก็จะกลายเป็นศพแรกของเมือง ครอบครัวของชอนเดินทางจนมาเจอก้อนหินแปลกๆเข้า มันถูกเพ้นด้วยสีเอาไว้ และเมื่อดูดีๆแล้ว พวกเขาก็เจอกับข้อความลับเข้า ข้ามอีกสามแม่น้ำไปแล้วจะเจอที่ปลอดภัย ที่นั่นมีเครื่องบินรบถูกซ่อนเอาไว้ และในที่สุดชอนก็ได้เจอกับพ่อของเขา พ่อเจอช่องโหว่ของเครื่องมือและหนีออกมาได้ เขาไม่กล้าเอาครอบครัวมาเสี่ยง เลยสร้างเรื่องขึ้นมาว่าเขาถูกจับไป ที่นี่คือที่อยู่ของกลุ่มต่อต้าน พวกเขากำลังระดมเครื่องมือและอาวุธเพื่อเข้าต่อสู้กับหุ่นยนต์อีกครั้ง แท้จริงแล้วสิ่งที่ผู้หุ่นยนต์ต้องการ คือความทรงจำทั้งหมดของมนุษย์บนโลก ใน1 ปีหลังจากนี้ พวกมันจะเอามนุษย์ทุกคนใส่เข้าเครื่องดึงความทรงจำทุกๆคนบนโลกจะตาย และพวกมันก็จะไปดาวดวงอื่นต่อ พวกมันไม่ได้โกหก แต่พวกมันแค่ไม่ได้บอกความจริงทั้งหมด ในวันต่อมาจู่ๆพวกหุ่นยนต์ก็บุกมาที่แคมป์กลายเป็นว่าคนของโรงแรมถูกจับไปดึงความทรงจำพวกมันเลยได้เบาะแสของแคมป์นี้และตามมาได้ โรบินประกาศว่าเขาต้องการแค่ตัวชอน ถ้าชอนยอมมอบตัว เขาจะปล่อยคนอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องไป แต่ว่าชอนกลับไม่อยู่ที่นั่น เขาใช้ช่วงที่ชุลมุนหนีไป และเรียกโดรนที่เขาเชื่อมต่อเอาไว้มา ลูกบาศก์ขนาดใหญ่ของพวกหุ่นยนต์บินมาที่แคมป์ มันคือเครื่องเจาะแกนโลก พวกมันกำลังใช้มันขูดทรัพยากรที่ต้องการไป แต่ว่าทันใดนั้น ชอนก็ขี่โดรนและบินขึ้นไปเผชิญหน้ากับมัน ปัญญาประดิษฐ์โผล่มาต่อหน้าเขา ตอนนั้นเองชอนก็ได้ลองใช้อุปกรณ์เชื่อมต่อกับมัน เขาทำสำเร็จ ชอนและปัญญาประดิษฐ์ได้เชื่อมต่อกัน เขาได้ความสามารถในการควบคุมหุ่นยนต์ทั้งหมดมา ชอนเกือบถูกโดรน2ตัวที่เหลือยิงเข้า แต่พ่อกับน้องคนกลางก็ขับเครื่องบินมาช่วยเขาไว้ได้ทัน ชอนใช้โดรนของเขาบินเข้าไปชนใจกลางของลูกบาศก์จากนั้นเขาก็เรียกโดรนอีกลำมารับและบินหนีไป ตอนนี้หุ่นยนต์บนโลกทั้งหมดถูกควบคุมโดยชอนเรียบร้อยแล้ว โรบินพยายามสั่งการพวกหุ่นยนต์ แต่มันก็ไม่ทำตามคำสั่ง แถมยังยิง missile ใส่เขาจนตัวระเบิด ชอนเชื่อมต่อกับปัญญาประดิษฐ์อีกครั้งและทำการปิดการทำงานของหุ่นทั้งหมดลง เขาทำสำเร็จ โลกกลับมาปลอดภัยอีกครั้ง ทุกคนต่างมาเฉลิมฉลองกับอิสรภาพที่ได้คืนมา แต่ว่าชอนกลับแยกมานั่งคนเดียว เขารู้ถึงการมีอยู่ของเอเลี่ยนที่ทำแบบนี้กับโลกแล้ว ในเมื่อเขาได้พลังนี้มา มันก็ถึงเวลาแก้แค้น และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ